สวัสดีค่ะ มาเพื่อนกันต่ออีกจ้า อันนี้มากับคนน้อย คนน้อยมาฟืนซอย ใส่ได้ไหมล่ะลูก
ใช้ได้แล้ว
เอาเก็บ เก็บฟืนเขาโฮมจ้า
น่ะเฮ้ย
โอ้ยมันจะล้มนะลูก
อะไรด้วย อันดู
ฝนสิตกอีหลีแล้ว
คนอาจเนี่ย
เอาดูอยากใส่ถุงมือแม่ เอาเร็วๆลมมาแล้วลมมาแล้วฝนจะตกแล้วลูก ช่วยกัน เก็บฟืนเข้าบ้านฝนจะตกแล้ว หัวเราะทำไม
อ้าว
ใส่ได้ไหมล่ะ ได้
ไม่ได้สิ
โอ้ยมาหยาดถูมือแม่
พ่อ
<laughs> ยังไม่เต็ม
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย
พอ พอก่อนนะแม่วางเอาถุงมันมาถุงมันมา แล้วก็ไป
แขน
ครับ
มันช่วยไหม
ช่วยครับ
มันช่วยไหมพอดี
ครับผม
แขน
เอาเก็บใส่มาแม่จำให้
เฮ้ย ให้เต็มเลยอ่ะ
ครับ
ไม่
หัวสักซะนอลูกข่อย นี่เก็บชิ้นนี้ก่อนสิลูกนี่ นี่ชิ้นข้างล่างมา เก่งจังเลยครับ เก็บมาลูกมา
โอ้ย
ได้บ่ล่ะลูก
ได้
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงลูกใต้ข่อยเนี่ยเฮ็ดหยังเนาะบาทเนี่ย
เฮ้ย
เก็บได้ดีสิลูก อืมเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเอา เอาถุงมือรุดแล้ว
เฮีย ทำได้แสงไข่
ไม่ไม่เสียใส่เลย ถุงมือรุดแล้วคนเลยมาให้แม่ใส่บาทพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
หาขึ้นหาฟองตัวหนึ่งของน้ำพี่น้องเนาะ
พอแล้ว
ฝนมาแล้วพี่ละ แต่เอ็นเอ็นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
นะพอแล้ว
วันนี้ก็เนาะจ้าเต็มแล้วจ้าสองถุง เดี๋ยวกลับบ้านเราจะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพี่พีชสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อน
ครับ
ครับ